สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับวันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับมีโอกาสได้มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมางานแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าว่าตอนนี้มาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับจะให้ทางเจ้าภาพนะครับคือน้องใหม่ซีโน่มวยไทยนะครับคือจัดงานแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ให้พูดเกริ่นและก็บอกวันเวลาที่แน่นอนกับพี่น้องที่จะเดินทางมาจาก ภาคอีสานทั่วสารทิศนะครับไม่ว่าอีสานใต้อีสานเหนือที่จะมาจับสลากมวยรอบแปดพระกาฬเนี่ยครับต้นกล้ามวยไทยแปดพระกาฬนี้ที่น้องใหม่จัดขึ้นได้มาถูกเวลาแล้วก็ เหมือนกับกระจาย เสียงนะครับไม่ได้หาเสียงกระจายเสียงให้แฟนหมัดมวยได้รับทราบนะครับสวัสดีครับน้องใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดมวยรอบในครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดมวยรอบในครั้งนี้นะคะก็ได้ต่อเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมานะคะก็ได้กระแสตอบรับแล้วก็ แฟนคลับแฟนมวยให้ความสนใจนะคะแล้วพอทีนี้เนี่ยใหม่ก็เลยมีโครงการต่อเนื่องมาว่าอยากจะจัดมวยรอบ ต้นกล้าเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้เยาวชนหรือเด็กๆลูกหลานบ้านเราเนี่ยค่ะได้มีโอกาสลงไปชกที่เวทีมวยมาตรฐานนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ นี่ครับพูดน้อยแต่ต่อยหนักครับน้องใหม่ซีโน่มวยไทยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังผู้ที่ประกบมวยแล้วก็แบ่งสายการจับสลากในพรุ่งนี้ครับนั่นก็คืออาจารย์ ครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับไอผมไอเดชศิลป์พลสิทธิ์ครับไอทีมงานของ ซีโน่มวยไทยนะครับทีมงานผู้ประกบและประสานกับ ไอ้นักมวยที่มายื่นใบรับสมัครครับไอ้ นักมวยที่มายื่นใบรับสมัครไอ้ มวยรอบรากหญ้าต้นกล้าแปดพระกาฬไอ้ ครั้งนี้นะครับมีค่ายมวยต่างๆนะครับยื่นใบสมัครมาเป็นจำนวนมากนะครับแต่ที่ผ่านการ คัดกรองคัดเลือกจากคณะกรรมการทาง ผู้ประกบซีโน่มวยไทยครับมี นักมวยที่ผ่านการคัดกรองที่จะมาแถลงข่าวยื่นใบสมัครพรุ่งนี้นะครับมีจำนวนสิบสามคนครับ มีดังนี้ครับนี่หนึ่ง เลิศฤทธิ์ซีโน่มวยไทยครับ จากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ สองดาวเหนือพยัคฆ์ภูหลวง จากอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ สามเพชรโพชัยพอพนมไพรยิมจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับสี่ โชคชัยน้อยครูโต้งมวยไทย จากอำเภอท่ากันโทจังหวัดขอนแก่น ห้า เพชรหยกขาวเพชรแสงทอง จากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ หก ยอดหนุมานสิทธิ์ครูอิน จากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับเจ็ด หัวใจสิงห์เกียรติตะวันชัย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ แปด ก้องชุมพลโรงเรียนกีฬายโสธร อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เก้า ชัยนรินทร์นพเดชมวยไทย จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สิบ เพชรพายงามโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม จากอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สิบเอ็ดตะวันชัยเล็กสรจริน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สิบสอง ฮิโนกิเพชรเจริญวิทย์ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สิบสามเพชรนาทีสิทธิ์หยกขาว อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ นักมวยที่ ผ่านการคัดกรองเมื่อกี้นะครับขอให้เตรียมพร้อมความพร้อม นะครับที่มาเจอกันที่ค่ายซีโน่มวยไทยนะครับพรุ่งนี้ ส่วนรายละเอียดต่างๆให้เหยี่ยวดำชี้แจงนะครับ
ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอ กราบสวัสดี พี่น้องชาวภาคอีสาน ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีครับ บอสใหม่บอส ซีโนมวยไทย แล้วก็มีท่านประธานกลุ่มพลังใหม่ครับท่าน สมัยสกุลเมตตาพร้อมด้วยเสี่ยชายชห้าพยัคฆ์เล็งเห็นความสำคัญถึงวงการมวยภูธรบ้านเรา แล้วก็มอบหมายให้บอสใบซีโดมวยไทยพร้อมด้วยทีมงานไม่ว่าจะเป็น หมวดไหมต่อพิทักษ์ชัยทีมงานของท่านผู้กองเดี่ยว
ครับ
แล้วก็ผมเหี่ยวดำมวยสยามพร้อมด้วยอาจารย์เดชศิลป์ครับ ได้มีโอกาสทำงานตรงนี้เพื่อที่จะ สร้างสรรค์วงการมวยภาคอีสานให้รุดหน้าต่อไปโดยเฉพาะน้องๆต้นกล้ารากหญ้าที่ยังไม่มีโอกาสตามที่แนวความคิดของบอสใหม่ได้ชี้แจงเบื้องต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นผมฝากครับทัวร์นาเมนต์นี้รายการศึกมวยรอบรากหญ้า ต้นกล้าแปดพระกาฬ จะจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าพี่น้องวงการมวยให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ครับเขาจะมีการแถลงข่าว
ครับ
ที่ค่ายมวยซีโน่มวยไทย แล้วก็จะประเดิมนัดแรกในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ก่อนจะถึงนัดเปิดครับแจ้งถึงน้องๆนักมวย แล้วก็ค่ายมวยต่างๆที่มีรายชื่อทั้งหมด แล้วก็ผู้ที่ไม่มีโอกาสได้มาที่นี่
ครับ
ฝากติดตามทางช่อง YouTube ของ
ปอหนุ่ยบั้งไฟแล้วก็เพจประเด็นเด็ดมวยไทย
ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟ เพจเหยี่ยวดำมวยเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับเริ่มเก้าโมงนะครับระเบียบการต่างๆจะต้องเตรียมความพร้อมเก้าโมงเต็มเก้าโมงตรงนี้จะต้องมาพร้อมกันที่นี่
ครับต้องมาลงทะเบียน
มาลงทะเบียนมาชี้แจงรายละเอียด
ครับ
กฎกติกาต่างๆ
ครับ
แล้วก็ว่าเริ่มสิบโมงนี้จะเริ่มจับฉลากแบ่งสายประกบคู่ชก
ครับแบ่งสาย ทั้งหมดมีสองสาย
ครับสาย
มีมีสองสาย
A สาย B
สาย A กับสาย B ครับ
A กับสาย B ครับ สาย A สาย B แล้วก็จะมีตัวสำรองเบ็ดเสร็จ
ตัวสอง
ครับ
ครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะมีกติกา เขาจะมีการขยับเวทน้ำหนักขึ้นไปในแต่ละนัดละนัด
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยชี้แจงในช่วง
ครับ
แถลงข่าว
ครับ
หลังจาก สิบโมงนี่จะมีการจับฉลากแบ่งสาย สิบเอ็ดนาฬิกาคือ ห้าโมงเช้านี่จะเริ่ม
ครับ
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
แล้วก็เราจะมาจับเป็นคู่ๆ
ครับ
ครับ ถ่ายภาพให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมกัน
ครับ
ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับรายการ มวยรอบรากหญ้าต้นกล้าแปดพระกาฬเดี๋ยวผมฝากบอสบอสของผมด้วยนะบอสใหม่บอสใหม่ถือว่าเป็น สุภาพสตรีที่ความรู้สึกของผมนะ
ครับ
อืมเป็นเป็น
ถือว่ามาแรงที่สุดตอนนี้
เป็นบุคคลที่น่ายกย่องในขณะนี้ครับสามารถที่จะเอาคนที่ไม่เคยดูมวยเลยเข้ามาดูมวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวงานแถลงข่าวพรุ่งนี้จะเจอกันที่นี่
ครับ ครับ ครับ
เก้าโมงตรง
ครับเก้าโมงตรงนะครับ
นะเก้าโมงตรง
อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับกับน้องใหม่ซีโน่มวยไทยนะครับ ที่ได้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับหัวหน้ากลุ่มพลังใหม่และก็เสี่ยชายสุโขทัยคุณพัชนินมีจันทร์นะครับมาเป็นกำลังหลักของซีโน่มวยไทยครับที่จะจัดมวยรอบรากหญ้านี่ครับต้นกล้าแปดภาคการภาคอีสานนี้ให้แฟนบัตรมวยภาคอีสานนี้ได้ชมและก็ได้เห็นฝีมือของลูกหลานไทยครับและก็ส่งสู่เวทีมาตรฐานเมืองกรุงครับไม่ว่าจะเป็นลุมพินีราชดำเนินและก็เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแม้กระทั่งดอนเมืองหรือเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเราได้ชมได้ อวด ว่าลูกหลานบ้านเราคนอีสานนี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครนะครับต้องบอกว่าสุดยอดนะครับการทำมวยแบบนี้ครับหายากครับนี่ครับน้องใหม่ซีโน่มวยไทยครับทำให้ดูทำให้เห็นครับแล้ววันนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเราทั้งหมดครับต้องจากลาเพียงเท่านี้เจอกันพรุ่งนี้ครับเก้าโมงเช้าที่ซีโน่มวยไทยครับสวัสดีครับ